สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมารีวิวพิณไม้ยูงนะครับผม แต่ว่าเป็นบอดี้กับคอยังบ่ทันประกอบนะครับผม เป็นงานหลุดมัดจำนะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้เด้อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งงานกันเลยนะครับผม นี่นะครับ พิณไม้ยูงต่อคอ ไม้กะยอมนะครับผม ฟิงเกอร์บอร์ดไม้ดู่นะครับผม ขัดเพชรเรียบร้อยนะครับ เหลี่ยมมาบๆ ครับตอนนี้นะครับ เหลี่ยมแฮงครับ แต่งานหลุดมัดจำนะครับผม อันนี้ก็รอประกอบนะครับผม มื้ออื่นก็แล้วล่ะ แต่ว่าหลุดมัดจำนะครับ นะครับผม ลงน้ำหมอกน้ำมันอิหยังแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วครับ นะครับ นะครับ อันฝาโวลุ่มผมบ่ทันได้ขันนะครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สนใจติดต่อได้นะครับผม ไอดีไลน์ oomsin03 นะครับผม สั่งสเปคใหม่ได้นะครับผม เพราะว่ายังบ่ทันได้ประกอบนะครับ ก็คอนี่ใส่สามสายหรือสี่สายก็ได้นะครับผม ราคาอยู่ที่ 6,500 นะครับผม ใครอยากได้นะครับผม ติดต่อมาด่วนๆ นะครับ oomsin03 นะครับผม ไอดีไลน์ หรือว่าเฟซบุ๊ก ธีรพัฒน์ ประกอบแสงนะครับผม ธีรพัฒน์ ประกอบแสงนะครับผม เพิ่มเฟซเพิ่มหยังได้นะครับผม สนใจติดต่อมาได้ครับ ไม้แหงนะครับผม แต่ก็บ่ได้เป็นหยังนะครับผม มันเป็นเรื่องปกติของไม้เนื้อแข็งอยู่แล้วนะครับ ครับผม ก็ส่วนมากครับผม ไม้ยูงก็แหงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สนใจติดต่อมาได้ครับ